ก็กราบสวัสดีทุกคนอีกรอบนะคะ วันนี้เราเรนพาทุกคนมาเล่นเกม Rise of Apollo นะไลท์นี่หว่าทุกคนเออ อ่านไป List แล้วล่าสุด อ่านผิดไม่เป็นไรนะคะทุกคน อย่าขำนะ เขินจุงก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน วันนี้เราเล่นพกทุนมาที่ สองพันหนึ่ง บาทนะ มันเหลือ หนึ่ง บาทจากจากการที่เล่น นั่นแหละ นั่นแหละ มันเหลือก็เลยเริ่มที่ สองพันหนึ่ง บาท bet หนึ่งร้อย กด auto play หนึ่งพัน รอบยาวๆจ้า ก็สำหรับวันนี้นะทุกคนรอเล่นเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้า นะคะสำหรับใครที่อยากเล่นตามรอเลนหรือว่าอยากเล่นที่เดียวกับรอเลนก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่หาลิงก์ไม่เจอก็ search ไปเลยว่า Megagame ตามด้วยเลขหกห้านะ search ไปแล้วก็มีเลขหกห้าตามยังไงก็เจอนะ Megagame หกห้านะทุกคน เอายังไงล่ะ โอ้โห เมื่อตอนบ่ายเราเล่นเล่นเกนิชาฟอร์จูนไป bet เจ็ดสิบใช่ปะ โอ้โห ทุกคนปังแบบปังมาก ปังไม่ไหว ปังที่สุด ดีเลิศประเสริฐศรีอะแบบ โอ้โห ทุนสามพันแตกหมื่นสามอะอุ๊ย ตังเหลือเก้าร้อย น่าเกลียดมาก เออ เมื่อเมื่อบ่ายก็คือกำไรหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทนะทุกคน แล้วก็เย็นนี้เราเล่นก็เล่นตามกลุ่ม Golden Time เช่นเคยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เล่นในตารางของช่วงเวลาหกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะหกโมงหนึ่งนาทีเออ ก็เห็นมีอพอลโลอยู่ซึ่งแทบจะไม่ได้เล่นเลย แต่ว่าเห็นเทพอพอลโลก็เลยอยากลองเล่นหน่อย ปกติอพอลโลจะไม่ค่อยอยู่ในช่วงตารางสองทุ่มใช่ปะล่ะ มันจะไปอยู่แบบดึกๆอะรอเล่นก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นดึกอะเออ ก็เลยแบบอู้เห็นแล้วก็ลองเล่นหน่อยละกัน ไม่รู้จะแตกหรือเปล่า แต่ดูจากสภาพ ตังเหลือห้าร้อยแล้ว จะเป็นไปได้ไหมทุกคน ถามจริง สามร้อยสุดท้าย อืม เบ็ดร้อยอีก อืม อีกสามหมุนทุกคนมา ไม่แตกก็เจ๊งแล้ววะจังหวะนี้ หุย คูณสี่เปล่า อุ๊ย คูณห้าไหลต่อเปล่า โห ได้แค่คูณสี่ว่ะทุกคน ขึ้นมาหนึ่งพันละ หนึ่งพันละ อุ้ย เข้า free game แล้วทุกคน สวย เข้าห้าตัวด้วย อุ้ย สวยจัด มาอีกตัวปะล่ะ เข้ามาสักหกตัวเลยดิ โอ้โห ไม่มา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เข้า free game ห้าตัว เท่าไหร่ สิบสี่หมุนไปทุกคนเริ่ม ไป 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 เกมนี้ก็โหดไหมหรอ อุ๊ย เสกวายปะ เกมนี้เสกวาย อุ้ย สวย ไหแพงมาก ทุกคน มันเริ่มที่คูณสามนะ หัวบาง ขออนุญาตนะหัวหลบก่อนนะจ๊ะ เริ่มที่คูณสามนะทุกคน เห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นนะ อู้ สามพันหก อุ้ย ไหลต่อปะ อุ้ย คูณสิบสองแล้วอะ แต่ว่าเหมือน เหมือนแบบว่าถ้ามันไม่ไหลต่อ มันเหมือนจะกลับมาเริ่มคูณสามใหม่อะ โอ้โห ขึ้นไปยันคูณสิบห้า อู้ เก้าพันหก สวยจัดทุกคน อุ้ย ได้เรื่องอยู่นะทุกคน ใครที่แบบดูอยู่แล้วอยากไปเล่นตาม รีบไปเล่นเลยนะทุกคน ปังมาก อพอลโล ปกติไม่เคยเห็นแบบแตกขนาดนี้เลยนะ อ๋อ เราเบ็ดร้อยด้วย เอาเรื่องอยู่นะ อีกเก้าหมุน ขอได้ไหม ไหลหน่อย อือหือ โอ้ คุยช่วงนี้รอเลนก็ ก็แตกหมื่นหลายรอบอยู่นะทุกคน ตอนแรกอะ คือเล่นแล้วก็พักไปเมื่อวันอังคาร วันอังคารไม่ได้เล่น คือพัก วันนี้วัน วันพุธกลับมาเล่นก็คือแตกหมื่นโชว์ไปแล้วหนึ่ง อุ้ยทุกคนอย่างที่บอกนะ เล่นไม่ได้ก็เว้นไปสักวันหนึ่งแล้วอีกวันหนึ่งค่อยเล่น ถ้าเล่นติดติดกันก็ถามว่าได้ไหมก็ได้ แต่มันก็ไม่ได้แบบคงไม่ได้ให้เยอะขนาดนั้น ขนาดรอเล่นเล่นยัง อย่างที่ทุกคนเห็นนะ คนที่ติดตามก็น่าจะรู้ว่าแบบช่วงบ่ายเราเล่นเล่นแตกไม่เคยถึงหมื่นเลยอะ แตกไปแค่ สองพัน สามพัน แล้วก็เอาทุนมาปั่นต่อช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองเล่นดูนะทุกคน เอาที่ทุกคนสะดวก เอาที่ทุกคนสบายใจนะ อุ้ยเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบห้า สวย ก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูรอเลนเป็นครั้งแรกนะ รอเลนก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเลนนะ หรือว่าใครที่ติดตามอยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ หรือว่าใครที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกเลยก็แวะเข้ามาแบบอุ๊ยใครวะเนี่ยกดเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์แถมด้วยนะทุกคน <laughs> ขอเพียงคนละหนึ่งไลค์เท่านั้นนะ มันคือกำลังใจที่ใหญ่โตมากๆที่สุดโนหนึ่งนะ หรือว่าใครที่ติดตามอยู่แล้วสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะทุกคน รอเล่นตอบทุกคอมเมนต์จริงๆ แต่อาจจะตอบช้าได้ตอบนะ ตอบชัวร์นะ แต่ถ้าอันไหนรอเล่นไม่ได้ตอบทุกคนอย่าน้อยใจนะ บางทีแบบมันไม่แจ้งเตือนอะ โอ้โห เพิ่งคูณหนึ่งเองวะ เอ อุ๊ย สวย สิบช่องแรกต้องเข้านะ เฮ้ย ไหลต่อปะ เจ อุ้ย เจช่องแรก คิวช่องสอง สวย ไหลอีกไหม โอ้โห ขาดนิดเดียว ไวมาผิดช่อง ได้อยู่นะทุกคนจริงๆมันเลิกได้ดีไหมเดี๋ยวก่อนนะขอคิดก่อน เออพกมาสองพันถ้าหนึ่งโอ้กำไรเก้าพันก็ได้อยู่นะ แต่ทรงทรงเกมมันมาดีอยู่นะทุกคน ขออีก อีกสักหน่อยละกันนะ ขออีกสักนิดนึง โอ้โห ได้เรื่องอยู่นะทุกคน ใครที่แบบเพิ่งเพิ่งเข้ามาดูก็อยากไปเล่นตามก็รีบไปเล่นเลยนะทุกคน นะ ใครที่อยากเล่นตามรอเรนสามารถเล่นตามได้เลยนะทุกคน คือรอเรนไม่ได้พกทุนมาเวอร์วังอลังการ เพราะว่า ไม่มีให้พกมานะสิ ถ้ามีให้พกมาป่านเนี้ยรอเรนพกมาเป็นหมื่นละ แตกแสนโชว์ทุกคนไปละ <laughs> ไม่กล้าพกมาขนาดนั้นอะไม่มีด้วยแหละ เออ จริงๆไม่มีหลักๆก็คือไม่มี ไม่มีขนาดนั้น ก็เลยพกมาขนาดนี้พอ หืม รอเรนอยากเล่นแตก แตกแสนมั่งอะ แต่ว่า คือเกมพวกเนี้ยมันต้องใจถึงอะทุกคน ถ้าได้ก็คือแบบดีไปเลย ถ้าไม่ได้ก็คือนั่งซึมอะ ถ้าเรากล้าวัดกล้าเสี่ยงกับมันอะ เออ ทุกคนดูดิ ลงมาแปดพันละ ถ้ากล้าวัดกล้าเสี่ยงโอกาสมันก็มีห้าสิบห้าสิบนั่นแหละทุกคน นะ เพิ่มเบ็ดดีกว่า ลดดีกว่าทุกคน พูดผิด เดี๋ยวตังจะหมดเอานะ โอ้เสียดายว่าน่าจะอยู่ตั้งแต่หนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สู้มะทุกคน สู้ไปอีกหน่อยละกัน สู้มันหน่อย ปกติจะถอนละ <laughs> แต่ว่าขอสู้ไปอีกนิดนึงเผื่อได้นะ อย่างที่บอกนะทุกคนเล่นได้ก็ถอนนะ หรือว่าใครที่แบบโอ้ใจกล้ามากก็ ก็ลองวัดดู เพราะว่าทุกอย่างมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แบบรอเล่นรอเล่นเล่นได้รอเล่นก็รีบถอนเพราะกลัวเหมือนกัน นะ นั่นนะ นะ นะ ดึม อะไรต่อเนี้ย วาย โอ้โห ไหลต่อนะ มี มีคิวไหลต่อ อู้ สำหรับใครนะคะ ที่อยากให้เราเล่นเล่นเกมอะไรให้ดูก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวเราเล่นจะเล่นให้ดู คอมเมนต์ชื่อเกมไว้ได้เลยนะ หรือว่าอยากให้แบบกำหนดทุน กำหนดเบ็ดมาก็คอมเมนต์ได้เลย แต่ว่าขอทุนไม่เกิน ห้าพัน นะ ถ้าเกินกว่านั้นเราเล่นขออนุญาตไม่เล่นให้นะคะ เพราะว่าตังค์ไม่ถึง <laughs> ทุกคนต้องเข้าใจนะจุดๆนี้ด้วยนะ เออ ถ้าเกิน ห้าพัน ไปนี่นะนั่งเครียดอยู่นะ ต้องกราบขออภัยเลยนะ ว่าถ้าทุนเกิน หนึ่งพัน รอเรนคงไม่สามารถเล่นให้ทุกคนดูได้เลย เพราะว่า เพราะว่าไม่มีไง ไม่กล้าเล่นด้วยทุกคนกลัวแบบ โอ้เงินหมื่นนะไม่ไหวไม่ไหวไม่เอาไม่เอาเอาเอาหลักพันพอหลัก เออหลักพันสูงสุดแค่ห้าพันนะ ขอร้องอย่าเอาเกินกว่านี้อย่าเอาเกินห้าพันนะ ดูดิเสกไวสวยๆหน่อยโหไปอยู่ซาลึกเลย ไปทำอะไรตรงนั้นวะน่ะไม่ไม่มีช่องจะเชื่อมเลย อะไรวันนี้ ขอร้องแล้วนะทุกคน โอ้ อุ้ยแต่ทุกคนแต่เบ็ดเจ็ดสิบอะ ก็ถือว่าแตกดีอยู่นะเพราะว่าเราเล่นเล่นมาสองวัน สองไม่ใช่สองวันติดดิสองครั้งอะ คือเมื่อวันจันทร์แล้วก็วันเนี้ยช่วงบ่ายเล่นเบ็ดเจ็ดสิบ ตามที่พี่เอ็มขอรอเล่นไว้ใช่ปะ หุยมันมาเรื่อยๆเลยทุกคนมันดุนเข้า free game บ่อยมากแล้วแล้วมันก็เข้า free game รอบนึงปังแล้วก็เลิก ตอนแรกว่าจะเก็บค่อยๆเก็บเงินซื้อ free game feature game free spin อะเออสรุปไม่ต้องเก็บ มันเข้าให้แล้วมันก็แตกแล้วเราเล่นก็เลิกนะ ใครที่อยากดูคลิปเมื่อช่วงบ่ายว่ามันแตกขนาดไหนก็ลองกลับไปดูได้นะคะทุกคน กลับไปอุ๊ยลุ้นเข้า free game ว่ะไหลต่อนะ เจช่องแรก เจช่องเอ้ยสวยอุ้ย สองอุ้ยเข้าสักทีเหอะ เข้า free game เหอะ ได้โปรด เธอขอร้อง ไม่เข้า เอ่อสองพันตอนนี้กำไรสามพันแทบจะไม่เหลือแล้ว อุ๊ยเข้า free game แล้วสวย เห็นเป็นตัววายให้ตายเถอะตอนแรกอะสิบสองหมุนไป ขอแบบปังๆขอแบบไหลๆขอแบบ เยิ้มๆ <laughs> ทุกคน อะไรวะ เฮ้ยเงียบกริบเลย ทำจริง ช็อตที่อุ๊ย ไหลดี หูคูณเก้าเองอ่ะอยากให้ไปถึงคูณสิบห้าจัง อุ้ยสามพันเจ็ด สวยได้อยู่ทุกคน มาแล้วอ่ะ เคช่องแรกต้องเข้านะ โอ้โหไม่เข้า สี่พันหกสิบห้าสวยอยู่ เริ่มไปคูณสามไหม เริ่มเลย ขอหน่อย เออต้องอย่างนั้น เข้าต่อไหม โอ้ไหลต่อนะ ไหลต่อหรือเปล่า ถามจริงเจช่องสองต้องเข้าแล้วจังหวะเนี้ย สวย ไหลต่อปะอุ้ยคูณสิบห้าแล้วว่ะ อุ้ย คิวไม่ละอ๋อขาดคิวช่องสองกับช่องช่องสาม ถ้าคิวมาช่องสามเมื่อกี้นะก็คือไหลระเบิดไหลสะบัดไหลไปจุกๆเลยอะทุกคนคูณสิบห้าแล้วอะ เอ้ยเขียวเขียว พวงมาลัย พวงมาลัยเขียวๆไม่เข้าเลยอะถ้าเข้าเมื่อกี้สวยมากเลยนะ เอาหมุนสุดท้ายเกลือ อุ้ยมีเกลือมาไหลต่อปะ โอ้ได้อยู่สามร้อยกว่าได้อยู่ไม่น่าเกลียด ห้าพันเจ็ดแตกไม่เท่าช็อตแรกนะเพราะว่ามัน bet ห้าสิบไง เลิกดีกว่าทุกคน เท่ากับตอนแรกที่เล่นได้หมื่นพันเลยอะ กำไรเก้าพันได้อยู่นะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับนี้รอเรนพอแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรอเรนนะ หรือว่าใครติดตามอยู่แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะทุกคน หรือว่าใครที่ไม่กล้าคอมเมนต์ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับรอเรนด้วยนะโอเคไปแล้วค่ะไว้เจอกันเกมหน้าดีกว่า ไปละบุยบุย